จะปิดหนี้ให้ยาย หาเจอแล้วหาเจอแล้ว สวัสดีครับ โอ้ยดีใจหาเจอแล้ว
จ้ะ
ร้านนี้ใช่ไหมร้านวุ้นเป็ด
ใช่ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับยายขายที่นี่มานานหรือยัง
ขายตรงนี้ได้แค่2 เดือนเองค่ะ
เอ้า2 เดือนเองทำไมได้ย้ายมาขายตรงนี้ล่ะครับ
เขาเจ้าของตึกเขาไม่ให้ขาย ก็เลยเข้ามาขอ อาจารย์อ้นเข้ามาขายในนี้เขามาขอย่า
อ๋อ ที่ขายที่เดิมอะเขาไม่ให้ขายแล้ว
เขาไม่ให้ขาย
แล้วเราไม่มีที่ขายเราก็เลยต้องมาขายตรงนี้ใช่ไหมครับยังไม่รู้จักชื่อคุณยายเลย
ใช่ก็เลย ค่ะ เนี่ยค่ะชื่อมาลี
อาคุณยายมาล
เออ จ้า
ี แล้วขายวุ้นอย่างเงี้ยมานานหรือยังครับ
ตั้งแต่ปี35ค่ะ
30 ปี
จ้า
ขายวุ้นมา30 ปีแล้วแล้วทำคนเดียวแบบนี้มา30
จ้า
ปีเหรอครับ
จ้าจ้า
รู้ไหมว่าผมอะ รู้จักคุณยายได้ยังไง น้องสาวเรียนที่นี่แล้วก็ซื้อไปฝากเราได้ชิมแล้วอร่อยมาก
อ๋อ อืม เหรอ
เหลือไหมครับวันนี้
วันนี้เหลือวุ้นเนี่ยค่ะวุ้นน้ำมะพร้าวเนี่ยค่ะ
เหลือวุ้นน้ำมะพร้าวเหลือแค่นี้เหรอครับ
ค่ะ
อุ๊ย
มีแต่คนถามหาแต่วุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนวุ้นสลิ่มค่ะ
เหรอ
จ้า
คิดสูตรเลยเองเลยเหรอครับ
จ้า ลองกินดูวุ้นสลิ่มก็หมดวุ้นกะทิก็หมดมีแต่คนถามหาแต่วุ้นกะทิกับวุ้นสลิ่ม
วันหนึ่งคุณยายทำมาเยอะไหมครับ
ประมาณ60ถ้วยค่ะ60ถ้วยแบบเนี้ย60-70ถ้วยเพราะทำ
60-70ถ้วยทำคนเดียวเลย
คนเดียวค่ะ
แล้วทำไมได้อยู่คนเดียวได้ทำคนเดียวอะครับ
อยู่กับลูกสาวเนี่ยค่ะแล้วก็ทำคนเดียวแบบว่าไม่อยากหาคนมาช่วยเพราะว่ามันทำให้ช้าสำหรับเราอะ
คุณยายมาลีอายุเท่าไรแล้ว
75ค่ะ76ย่างเนี่ย
75จะ76เราอายุเยอะอย่างเงี้ยเราคิดว่าอยากจะขายไปอีกนานแค่ไหนอะครับ
จนกว่ามีแรงเราทำได้ค่ะ จนกว่ามีแรงทำค่ะ คิดว่าคงไม่มีอะไรอะมีแรงทำปากท้องเราต้องกินอะไรเงี้ยเรามีแรงทำทำได้ทำเลยอะไรเงี้ย
เราต้องดูแลตัวเอง
ใช่ค่ะ
สุขภาพยังดีอยู่ไหม
ก็มีความดันเบาหวานแต่เราก็กินยาตามที่หมอสั่งเอาไว้
แบบที่คุณหมอแนะนำใช่ไหมครับ
จ้ะ
เดี๋ยวขอชิมวุ้นมะพร้าวของคุณยายมาลีก่อน
วุ้นน้ำมะพร้าวค่ะ
วุ้นน้ำมะพร้าว
จ้ะ
มันต่างกันกับวุ้นมะพร้าวธรรมดายังไงครับ
วุ้นมะพร้าววุ้นอันนั้นวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนต้องใช้กะทิเป็นหลัก
โอ
แล้วก็เป็นน้ำมะพร้าว
้
ลองชิมดู
เนื้อสวยมาก
เดี๋ยวพุ่ง <laughs> เป็นไง
อร่อย
เหรอคะขอบคุณมากค่ะ
สูตรเนี้ยคิดเองทำเองแล้วเคยบอกใครไหมครับ
ไอ้ ไม่เคยค่ะ ไม่เคยบอกแต่ว่าใครอยากเอาไปทำทำได้ไม่หวง ไม่
ถ้าสมมุติผมสั่งอย่างเงี้ยเหมาคุณยายอย่างเงี้ยทำได้มากที่สุดวันหนึ่งได้ทำได้เยอะแค่ไหนครับ
สมมติ200 300เนี่ยทำได้
200-300ไหว
เออจ้ะ
ได้อยู่
200 300สมมติสั่ง200กล่องอย่างเงี้ย
ครับ
ยายก็ทำวันหนึ่ง คือไม่ต้องขายเลยทำอย่างเดียว
อา
ทำ ไอ้นั่นอย่างเดียว
ถ้าสมมุติ500ล่ะ
ก็ทำได้แต่ว่าวันครึ่ง2 วัน
อ๋อถ้า500ต้อง2วัน
จ้ะ
แสดงว่า1วันได้ประมาณ200-300
300 200เพราะว่ามะพร้าวเราต้องสั่งเขาแล้วก็ต้องดูเนื้อมะพร้าวด้วยว่าแก่หรืออ่อนถ้าอ่อนเราก็แบบทำทั้งเนื้อมะพร้าวทั้งทำอะไรทำทุกอย่างเตรียมทุกอย่างซื้อของเตรียมซื้ออะไรเตรียมทุกอย่างเลยอะ
คุณยายทำงานทุกวันอย่างเงี้ยขายของทุกวันเนี่ย เราต้องได้ค่ายาค่าอะไรตัวเองด้วยใช่ไหมครับต้องมีค่ายาค่าบ้าน
ใช่ เติมบาท 30 บาท จ้ะค่าบ้านนี่เราจะเก็บเอาไว้เลยเท่านี้เท่านี้
สมมุติขายหมดต่อวันอย่างเงี้ยขายได้เยอะไหมครับ
ก็ประมาณ1,400 1,000 1,300 1,400อะค่ะ
1,300 1,400
จ้ะ
แล้วก็เอาเป็นทุนหมุนเนาะเราค้าขายเนาะเราก็หมุนไปเรื่อยๆ
จ้ะจ้ะค่ะ จ้ะ
เราอายุ75-76แบบเนี้ย เรามีอะไรที่เราห่วงอยู่ไหม
ก็เป็นห่วงลูก ห่วงน้องชายถ้าหากว่าทุกวันนี้เขาก็ได้จากเราคือเรามีรายได้คือเขาไปหาหมอน้องชายเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อ๋อน้อง อ้าวอ๋อแสดงว่าที่หาตังค์ทุกวันเนี้ยต้องช่วยน้องชายด้วยดูแลน้องชายด้วยอ้าวขายของเพื่อดูแลตัวเองดูแลหมาแมว
จ้ะ จ้ะ อืม
แล้วก็ดูแลน้องชายด้วย
ใช้หนี้ด้วย
ใช้หนี้ด้วย
เป็นหนี้ ตอนที่แม่เสียน่ะตอนที่แม่อยู่อ่ะ กู้เงินเข้ามารักษาแม่40,000
เป็นหนี้นอกระบบหรือว่าหนี้ธนาคารครับ
หนี้เหมือนแบบคนรู้จักกันก็เหมือนแบบนอกระบบอ่ะ เราต้องส่งเขาทุกวันตอนนี้เริ่มส่งเขา
ต้องจ่ายทุกวัน
ทุกวันวันละ440 440
อ๋อ
เวลา3 เดือนหมดหนี้สิน
อ๋อเป็นหนี้รายวัน หนี้รายวันเราก็ต้องจ่ายทุก
ถ้าหากเราหยุดส่งวันไหนอ่ะเขาก็คิดตั้งต้นใหม่ก็เหมือนนอกระบบ
ถ้าสมมุติคุณยายวันเนี้ยคุณยายไม่ได้ขายของแล้วไม่มีตังค์ก็เลยไม่มีตังค์ไปจ่ายหนี้เขา
จ้ะเขาก็จะ
เขาจะเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลย
จ้ะก็ถึงได้พยายามถ้าหากว่าหมดหนี้ตรงนี้เราก็สบายใจขึ้น
แล้วมันตอนนี้มันเหลือเยอะไหมครับคุณยาย
ก็เหลืออีกส่งไปได้ทั้งหมด มัน90 วันน่ะส่งไปได้20 วันแล้ว เหลืออีก70 วัน
อีก70วันเป็นเงินกี่บาทอะ
ไม่อยากคิดคือมีแรงส่งไปแล้วเราก็จะจดเอาไว้
แล้วเรากู้เขามานานหรือยังอะครับ
กู้เข้ามานานแล้วหลายปีแล้วอ่ะ
หลายปีแล้วแต่มันก็วนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆมันหมดไม่เป็น
จ้ะจ้ะ จ้ะคือเราไม่มีรายได้ทางไหนฮะแต่ว่าพยายามไม่ให้หยุดเลย ต้องส่งทุกวันเลย
อ๋อ
ก็พยายาม <laughs> ต้องพยายามอย่างเดียวอ่ะเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัว ชีวิตที่ต้องสู้ <laughs> เกิดมาเพื่อสู้
โอ้โฮ
<laughs> เคยเจอ <chuckles> เคยเจอมั้งไหม แบบเนี้ย
แล้วอายุ76ปีอะ
จ้ะ
ยายอะหมดหนี้อะจะสบายใจขึ้นไหมอะ
สบายใจขึ้นมากเลยอะก็ยังบอกกับลูกสาวเลยถ้าหากแม่หมดหนี้ตรงนี้นะแม่จะขอหยุดสักวันสองวัน ลูกสาวว่าไงบอกว่าแม่ลีหยุดได้เหรอขนาดแม่ลีหยุดแค่ครึ่งวันแม่ลียังอยู่ไม่ได้เลยอะ
โอ้โฮแต่คุณยายสุดยอดไปมากเลยเนาะ เข้มแข็งมากและขยันมากแล้วก็สู้ชีวิตมาก
จ้ะ
สุดๆเลยอะเอางี้ ของคุณยายทั้งหมดเหลือเท่าไรครับเหลือแค่นี้
เหลือแค่เนี้ยแค่เนี้ยค่ะ
เหลือ1เหลือ2เหลือ 3 เหลือ4เหลือ 5 5กล่องเท่าไรครับ
4 5 ค่ะ 125ค่ะ
125วันนี้เหมา
จ้ะ
<laughs>
อุ๊ยตอนแรกเห็นตอนแรกนึกว่าไชยามิตรชัย
เห็นไหมล่ะ
<laughs> นึกว่าไชยามิตรชัยเห็นตอนแรก
<laughs> นึกว่าไชยามิตรชัยเหมือนเหรอครับมีคนทักเยอะมากเอาอย่างงี้
เหมือน
เหมานี้
ค่ะ
เหมา5กล่อง
ค่ะ
แต่ว่าเหมาเนี้ย จะให้30,000จะปิดหนี้ให้ยาย ยายจะได้หมดหนี้
คุณนุช
ยายจะได้หมดหนี้ จะได้ขายของอย่างมีความสุขไม่ต้องกังวล วันนี้ จะหมดหนี้แล้วนะ
<chuckles> ขอบคุณมาก
ครับอยากกอดคุณยายคุณยายเข้มแข็งมากเลยอะ
<chuckles>
คุณยายเก่งมากเลยอะเข้มแข็งมากแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนเยอะมาก
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็อยากให้คุณยายต่อไปเนี้ยขายวุ้นอย่างมีความสุข
จ้ะ
โดยที่ไม่ต้องมีอะไรกังวลแล้วนะครับ
แต่ได้เงินก้อนนี้มาก็ไปคืนหนี้เขาเลย
ใช่
จะได้ไม่มีกังวล
โอเค
จ้ะ
เดี๋ยววันนี้จัดการให้เลย
ค่ะ
แล้ววันหลังอะจะมาซื้ออีกแต่ว่าซื้อต่อไปอะคุณยายต้องสดใสกว่านี้นะ
จ้ะ ค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ
ฮิวโทรศัพท์อาจารย์อยู่ไหน จริงๆแล้วช่วงนี้ผมก็หนักนะครับเพราะว่าผมต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลยแต่ผมเชื่อว่าผมยังหาได้ครับแต่คุณยายอายุมากแล้วต้องทำงานหนักพร้อมกับภาระและหนี้สินอยากให้คุณยายขายวุ้นที่คุณยายรักอย่างมีความสุขผมเชื่อว่าถ้าทุกคนเป็นผมก็คงตัดสินใจช่วยคุณยายเหมือนกันครับ เดี๋ยวชำระ ค่าวุ้นให้กับ คุณยายก่อน เรียบร้อย30,000 บาทครับคุณยาย
สวัสดีขอบคุณมากค่ะขอให้เจริญเจริญนะขอให้ร่ำรวยยิ่งกว่านี้อีกทุกวันจ้ะอย่าเจ็บอย่าไข้นะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
จ้ะเป็นที่พึ่งของคนยากคนจนจ้ะ
ขอบคุณครับผมก็จะเริ่มเป็นพ่อค้าแล้วครับ
จ้ะ
เป็นพ่อค้าขายสบู่เหมือนกัน
อืม
ก็ได้พรจากคุณยายแล้วดีใจมากเลย
จ้า
แล้วก็เริ่มขายสบู่แต่ว่ายังไงก็จะแวะมาชิมบ่อยๆนะครับ
จ้าจ้า
ขอให้คุณยายแข็งแรงนะครับแล้วก็
ค่ะสมความปราร
อาจจะมีสั่งไปให้เด็กๆที่ออฟฟิศทานด้วย
ค่ะ
แล้วมีโอกาสจะแวะมาอุดหนุนอีกนะครับ
ค่ะค่ะ
อย่าเป็นหนี้อีกนะ
ไม่เอาแล้ว โอ้ชื่ออะไรนะชื่ออะไร
<laughs> ไปละ ผมชื่อเอครับ
น่ะ เออ
<laughs>
ไม่ให้เราสงสัยได้ไง
ชื่อเอแต่ไม่ใช่เอชยานะ
โอ้
คนละเอครับ <laughs> มาครั้งต่อไปเนี่ยหมดหนี้แล้วจะได้รู้สึกสดใสขึ้นเนาะ
จ้ะ จ้ะ ถ้ามาวันจันทร์อังคารเนี่ยนักศึกษาช่วยมาช่วยขายมั่งช่วยอะไรมั่ง
โอ้ยน่ารักจัง
อืม มาซื้อมาช่วยขายช่วยอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ใครที่อยู่แถวหอการค้าร้านคุณยายจะอยู่ใต้ต้นไทรตรงหน้ามหาลัยพอดีเลยรับรองความอร่อยสะอาดแล้วก็หอมมากและเป็นวุ้นที่ไม่เหมือนวุ้นที่เราเคยทานนะรสชาติดีมากเลยแวะมานะครับแล้วก็จะเห็นคุณยายมาลีนั่งยิ้มให้กับทุกคนอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้ขอตัวแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ไปเฮ้า
ขอบคุณมากนะคะ